ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึง Regular Expression ในภาษา Python เราจะครอบคลุมหัวข้อต่างๆ ตั้งแต่การใช้งานเบื้องต้นของโมดูล re ไปจนถึงการจับคู่รูปแบบ Regular Expression ที่ซับซ้อน การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โมดูล re ใช้สำหรับการค้นหาและจัดการสตริงโดยใช้นิพจน์ปกติ โมดูล re ถูกบรรจุในไลบรารีมาตรฐานของ Python และมีฟังก์ชันสำหรับจัดการสตริงด้วย Regular Expression Regular Expression ถูกใช้เพื่อค้นหาดึงข้อมูลหรือแทนที่รูปแบบสตริงเฉพาะอย่างมีประสิทธิภาพ Regular Expression กำหนดรูปแบบโดยใช้สัญลักษณ์พิเศษ ด้านล่างเป็นรูปแบบพื้นฐานบางส่วน โค้ดนี้จะตรวจสอบก่อนว่าข้อความตรงกับรูปแบบรหัสไปรษณีย์หรือไม่ ต่อมาจะตรวจสอบว่าข้อความทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ตรงกับรูปแบบที่ประกอบด้วยคำช่องว่างตัวเลขช่องว่างและคำภาษาอังกฤษหรือไม่ สิ่งนี้ช่วยให้คุณเข้าใจว่าส่วนประกอบพื้นฐานของ Regular Expression สามารถนำมาผสมกันได้อย่างไร Re-match ตรวจสอบว่าส่วนเริ่มต้นของสตริงตรงกับรูปแบบที่ระบุหรือไม่ โค้ดนี้ตรวจสอบว่าข้อความเริ่มต้นด้วยอักขระคำ ตัวอักษรตัวเลขหรือขีดล่าง หรือไม่ คำแรก Python ตรงกับแพทเทิร์นและถูกแสดงผล Re-search สแกนข้อความทั้งหมดและคืนค่าการจับคู่แรก โค้ดนี้ค้นหาคำว่า powerful ทั่วทั้งสตริงและส่งคืนผลที่พบครั้งแรก ดังนั้น re-search จึงคืนค่าสตริงที่ตรงกันคือ powerful re find all คืนค่าการจับคู่ทั้งหมดของรูปแบบในรูปแบบของ list โค้ดนี้ค้นหาคำทั้งหมดที่มีความยาว 6 อักขระพอดี และส่งคืนเป็นลิสต์ Python ในสตริงตรงตามเงื่อนไขและได้ผลลัพธ์เป็นลิสต์ Python re.finditer คืนค่าการจับคู่ทั้งหมดในรูปแบบของ iterator ช่วยให้คุณสามารถดึงข้อมูลรายละเอียดสำหรับการจับคู่แต่ละครั้ง โค้ดนี้ค้นหาคำที่มีความยาว 6 อักขระทั้งหมดแบบต่อเนื่อง และประมวลผลแต่ละรายการที่ตรงผ่านตัววนซ้ำ Python ตรงกับแพทเทิร์นที่นี่และถูกแสดงผล `re.sub() แทนที่ส่วนของสตริงที่ตรงกับนิพจน์ปกติด้วยสตริงอื่น โค้ดนี้แทนที่ตัวเลขทั้งหมดในสตริงด้วยคำว่า many re.split แยกสตริงที่ตรงกับนิพจน์ปกติ โค้ดนี้แยกสตริงโดยใช้ช่องว่างหนึ่งตัวหรือมากกว่านั้นเป็นตัวแบ่ง ผลลัพธ์คือสตริงถูกแยกเป็นคำได้ Python is powerful. การใช้การจัดกลุ่มในนิพจน์ปกติช่วยให้ง่ายต่อการดึงค่าที่ตรงกัน การใส่วงเล็บจะจับค่าที่ตรงกันเป็นกลุ่ม โค้ดนี้ดึงตัวเลข 3 หลักและ 4 หลักออกมาเป็นกลุ่มแยกกันจากรหัสไปรษณีย์รูปแบบ 1234567 กรุ๊ป 1 คืนค่า 3 หลักแรก 123 และกรุ๊ป 2 คืนค่า 4 หลักสุดท้าย 4567 การใช้กลุ่มแบบมีชื่อช่วยให้ดึงค่าโดยอ้างอิงตามชื่อที่มีความหมาย แทนที่จะต้องพึ่งพาดัชนี ด้านล่างเป็นตัวอย่างเชิงรูปธรรมที่ดึงวันที่และระดับจากล็อก โค้ดนี้ใช้กลุ่มแบบมีชื่อเพื่อดึงวันที่ เวลาระดับและข้อความจากสตริงล็อก มันดึงค่าต่างๆ โดยใช้ชื่อที่มีความหมายแทนการใช้ดัชนี โมดูล re มีตัวเลือกธงหลายตัวเพื่อควบคุมพฤติกรรมการค้นหา re ignore case re i ตัวเลือกธงที่ทำให้การจับคู่ไม่สนใจตัวพิมพ์เล็กใหญ่ Re multiline re m ตัวเลือกธงที่เปิดใช้งานการจับคู่ในหลายบรรทัด re.all re s ตัวเลือกธงที่ทำให้จุด dot จับคู่อักขระขึ้นบรรทัดใหม่ได้ด้วย โค้ดนี้ค้นหาคำว่า Python โดยไม่คำนึงถึงตัวพิมพ์ใหญ่เล็ก ด้วยการใช้ flag re ignore case จึงตรงกับ Python ได้เช่นกัน การ compile pattern ด้วย re compile ทำให้การใช้งานซ้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นและช่วยให้อ่านโค้ดได้ง่ายขึ้น คุณยังสามารถกำหนด flag ได้ที่นี่ด้วย ตัวอย่างต่อไปนี้ค้นหาการจับคู่ซ้ำๆข้ามหลายบรรทัดโดยใช้แพทเทิร์นที่ compile แล้ว หากคุณใช้แพทเทิร์นเดียวกันบ่อยๆ การ compile ด้วย re compile จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ โค้ดนี้ใช้ Regular Expression ที่ compile แล้วเพื่อดึงชื่อผู้ใช้และรหัสจากหลายบรรทัด Re compile ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อใช้แพทเทิร์นเดิมซ้ำ และยังทำให้โค้ดอ่านง่ายขึ้นด้วย ตัวอย่างเช่นพิจารณาสคริปต์ที่ดึงที่อยู่อีเมลทั้งหมดจากไฟล์ข้อความ โค้ดนี้ค้นหาที่อยู่อีเมลทั้งหมดในสตริงและดึงออกมาเป็นลิสต์ โมดูล re เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการจัดการสตริงในภาษา Python ที่นี่เราได้ครอบคลุมตั้งแต่การใช้งานพื้นฐานไปจนถึงนิพจน์ปกติขั้นสูงโดยใช้การจัดกลุ่มและตัวเลือกธง Regular Expression ใน Python มีความทรงพลังมากและเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการประมวลผลข้อความ คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยปรับปรุงชีวิตการเขียนโปรแกรมของคุณ การสมัครสมาชิกช่องนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมให้คุณได้